สวัสดีค่ะ พบเจ๊จ๋าลั่นทุ่งนะคะ วันนี้เราก็มา
อืมอีก
งาน งานบุญ โอ้ย เสร็จยัง
อือเอาไป มันจะลบคิ้วก่อน เดี๋ยวไอคน
ร้านน้องเนตนั่นนี่
อ๋อ ไหน
นั่นนี่ รถเฮียน้องเนต
เออเหมือนดิ มีรถแห่มาด้วย
ผมต้องเจอช่างเหี่ยวแน่นอนเลย
เรามางานโชว์รถเกี่ยวนะคะ
ไม่มาไม่มา
เพื่อนสาว
อืม
หลก หลก หลกสิวอยู่
โอ้ยเฮียยังมาถ่าย กูสิบ่ดังอย่างสูนี่เลยเด้อเฮ็ดบ่
อืม อีบดี
อืม
ถึงแล้วแต่ไม่ได้ลงรถ คนเยอะจังเลย อายเขาไม่กล้าลง
หมูย่างกันเลยหมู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 งามหลายคน
แต่โดบ <laughs> ยังไม่ยางนำเดิมมูบางามจากอายคนอุ้ยบอกเป็นตะบอกบาป
อืม
ไปทุ่งข่าวแล้วบ่
เดี๋ยว
ถุงเท้าเอาเหรอตี
เดี๋ยว
โอ้
อุ้ยหมวกเขาบ่มี
มาหลายอู่มากเลยค่ะวันนี้ อืม เราเพิ่งมาถึงงานนะคะ ขนาดเท่ามากก่อนบานก่อนเมืองเขา
อืมนอนหลังเซ้ย
มากแต่หลายมือแล้ว เรามาได้สามวันแล้วนะคะ
ไม่รู้เหมือนกันเลยยังไม่ลงจากรถเลยเนี่ย
วันนี้
แม่จะซื้อกินเอง
เราก็จะมีอ่า อะไรมานำเสนอ
เนี่ยอืม มีมีแต่แม่ค้า
มีลงทานบ่ บ่ได้มาเฮ็ดหยังมากินลงทานแล้วก็ห่อกลับบ้าน
อืม
เนี่ยหอหลายได้กินบ่เบิด รถก็เริ่มมาลงเรื่อยๆ รถเกี่ยว
เดี๋ยวมาถ่ายคลิปก่อน
รถตีดินว้านู่นเน่รถไอ้นั่นน่ะ เสียนั่นน่ะ
คนใจ
อืม อู่ขวัญใจชาวนาก็มา เอามีสิบสี่อู่ อู่ที่สิบสี่ใช่ไหม มาหลายอู่มาก แต่วันนี้มีสองงานนะคะ
แบตหมดเลยเนี่ย จะลงไปถ่ายไหน
ชาร์จให้มันเต็มก่อนเดี๋ยวมันห่อน
อืม โทรศัพท์ร้อนนะคะ ลงไปทางล่างมันหอน นั่งท้ายทั้งรถนี่ล่ะ
อืม
นี่เราก็มาจอดรถต่อ ต่อตูดรถเก๋งใครนะ
เดี๋ยวไฟ เอฟซี
ติด ติดสติกเกอร์ข้างหลังว่าท็อปแท็บ เป็นรถเก๋งสีขาว
อืม
ซิตี้ รถ คนดังนะคะ มีรถอันนั้นมาด้วยนั่นอะ รถกำลังเริ่มมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ขอทิชชู่นะจ๊ะ
ซิสู้
เดี๋ยวพาดูหนังหน้าจ๋าดีกว่าค่ะไม่ได้ดูรถหรอกค่ะ อยากดูหนังหน้าจ๋าไหม
ดูหนังหน้าแล้วดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปดูรถกันนะคะ ตอนนี้ก็ดูหน้าขี้เหร่ขี้เหร่ไปก่อน
อืม
บ่งามดอก แต่ก็หยอกม่วนอยู่เด้
หนาคนห่างๆหนาไม่ห่างเลย
โคตรห่างเนาะ
อืม
<laughs> เอ้าแต่รถมือสองเขายังซื้อไหม
อืม
คนมือสองซื้อบ่เอาแน่บ่เมียมือสอง
สีข้าวสารแถมมือเขาจะ
<laughs>
แถมข้าวสารค่ะ
เอารถมือสองกับพากันหาซื้อแตกสดๆดู
รับไม่ห้างไปเลี้ยงนะครับเดี๋ยวสีข้าวสารให้น้ำ
เอาบ่ต้องเอาไปดอกเอาไปเฮ็ดหยังก็เฮ็ดหยังบ่เป็น อืม
คือของคือปกติมันมีขาของ
เดี๋ยวเราค่อยลงไปดูบรรยากาศข้างข้างล่างกันนะคะ
เขากำลังเอารถมา
ตอนนี้ยังไม่ได้ลงรถ เดี๋ยวขอใส่รองเท้าผ้าใบก่อน
เนี่ย
นี่นะคะ ก็มาถึงแล้วลงมาข้างล่างนะ บรรยากาศนะคะ โอ้อ๋อเจริญการช่าง
รถตัดไป สีอะไร
เท่อะเอาขึ้นข้างบนได้อะ
นี่
อันนี้รถอะไรคะ
ว่ามีตามึงบ่คะ
แก้วอะไร
ยารถฉีดยา อันนี้ของมอเจริญทรัพย์นะคะ
อ๋อไอ้ตรงกลางนั้นเอาไว้ใส่ยาใช่ไหม
ของมอเจริญทรัพย์รถฉีดยารถตัดใบข้าวรถ เอ่อ
คันนี้หรือเปล่าที่เราไปนั่ง
หว่านปุ๋ย
โอ้ย อันนี้รถใหม่
อันนี้น้องโพนี่อันนี้น้องโพนี่
อ๋อ นี่เหรอที่ว่าโพนี่
หว่านปุ๋ยหว่านข้าวหว่านเอ่อสารพัดอย่างอันนี้สอพัฒนาค่ะ เป็นรถ รถฉีดยารถหว่านปุ๋ยหว่านข้าว ใช้หลายอย่าง สอพัฒนา
เฮ้ย อันนี้รถนี่น่ะ
ก็จะมีนี่ฝั่งนี้ก็จะมีเอ่อ
รถเกี่ยวอะ โอ้เจริญการช่าง
ใหม่ป้ายแดงเลยค่ะ
ปานเจริญ
นี่เกี่ยวรวงข้าวบ้านเจริญค่ะ
โอ้เจริญการช่าง เดี๋ยว ขอกุญแจรถหน่อย
หลวงพ่อศาสดาณวัดจระเข้ไล่ โดยเฉพาะธูปเทียนและดอกไม้ ก็แล้วแต่ศรัทธาครับคนละเก้าบาทสิบบาทนั้นก็หยอดใส่ตู้ เมื่อท่านได้สมความต้องการแล้วท่านไปบูชา